สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยายหนูจ้า มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายสิพามากินส้มตำยั่วๆ ในวันที่มืดฟ้ามัวฝนเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง แซ่บบ่ นี่นี่นี่ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ <laughs> หลังจากที่บ่ได้เจอกันหลายมื้อเนาะจ้านะ ก่อนอื่นยายกะขอบพระคุณสำหรับการติดตามด้วยจ้า ช่องของยายหนูจ้า Channel ค่ะพี่น้อง สัญลักษณ์นี่แหละค่ะ หน้าบานๆ มีลักยิ้มสองข้างนี่แหละพี่น้อง พี่น้องคิดว่างามบ่ <laughs> มีลักยิ้มสองข้าง สัญลักษณ์ของยายหนูจ้า Channel ค่ะ สิค่ะ มาจ้ะ กินตำซั่ว ตำบักหุ่ง สิว่าซั่วกะแม่นเด้อค่ะ รวมฮิตนะคะ ยั่วๆ ค่ะพี่น้อง ส้มตำยั่วๆ ในวันที่มืดฟ้ามัวฝน ฝนตกด้วยค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ฝนตกที่บางขุนเทียนค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มา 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 มากินส้มตำยั่วๆ กับยายหนูนะจ๊ะ ขออนุญาตใส่มือ มีลูกชิ้นด้วยค่ะ ลูกชิ้นปิ้ง แซ่บนะคะเนาะ มาค่ะ คิดฮอดพี่ฮอดน้องอยู่ดอก บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป ยากหลายค่ะพี่น้อง ยากหลาย <laughs> อันเล็กน้อยปิดเทอม ปิดจักมื้อ สามมื้อ สี่มื้อนะพี่น้อง ก็ได้ยาก ยุ่งกัน คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าจ้า แซ่บไหม หิว หิวแฮงค่ะ ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ มือซาวเนาะ แบบบานๆ เท่านั้นพี่น้อง แซ่บ มือซาว มือซาว ครับ ครับพี่ ฮู้ว่าหยัง ยายลืมน้ำมากิน <laughs> ได้นะ ลืมหลัง <laughs> ตำเองแซ่บเองค่ะ ขนมจีนเพิ่นกะเส้นนิ่มนิ่ม แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บอีหลีเหรอ วันนี้มาพ้อกัน ตอนค่ำๆมืดๆเนี่ย มืดอีหลีเด้อค่ะ เวลา 6 โมงแลง แต่ว่ามันมืด ฝนมันตกพี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางอื่นตกบ่ แต่ที่บางขุนเทียนนี่ตกแล้วค่ะเด้อ ตกกะเปียกย้อนอีหลีนั่นแหละ <laughs> ครับ สองมือค่ะ สองมือซาว ครับ แม่หมักมะระพร้อม มะระสด เป็นหยังสิเข้ากันคัก ค่ะพี่น้องแซ่บ มะระสิมืดแน่เนาะ เพราะว่าอากาศก็ครึ้ม บาดนี้ยายก็นั่งอยู่ในห้องครัว แซ่บดีค่ะ มื้อนี้ยายบ่ค่อยตำเผ็ด ยายตำเอง ค่ะพี่น้องแซ่บ มื้อนี้จะแนวแซ่บๆ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บ แซ่บโพด ยั่วๆ ส้มตำยั่วๆ เริ่มนั่นสิซืดปากนิดนึงแล้วค่ะ <laughs> ว่าบ่เผ็ดมันก็เผ็ดอยู่กับพี่น้อง เดี๋ยวยายสิขออนุญาตกินต่อจนหมดได้จ้า ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะจ้า บ้านใดช่องใดที่ยายบ่ทันได้ไปเยี่ยมไปหา ยายก็สิคอยทยอยทยอยไปหาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาต้องค่อยๆ ไปเนาะจ้า เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ไปส่ำนี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย